สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวคุณผู้ฟังอยู่กับผมนะครับเอกพลดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับในส่วนของเปิดคลื่นคุยข่าวในวันนี้ครับคุณผู้ฟังเราก็จะมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของผลงานของรัฐบาลครับคุณผู้ฟังซึ่งในช่วงที่ผ่านมาก็ในเรื่องของทางด้านเศรษฐกิจเองนะครับหลายๆคนเองก็ที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ได้มีการเร่งในการผลักดันนะครับดึงใน จี ดี พี ไทยเนี่ยให้ขึ้นกลับมาอีกครั้งไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาคการท่องเที่ยวการส่งออกเองหรือว่ารวมไปถึงครับซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆนะครับที่ในปัจจุบันเองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งกลไกสำคัญหลักในการที่จะทำให้หลายๆประเทศทั่วโลกนะครับได้มีการรู้จักประเทศไทยมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอาหารไทยเองนะครับอย่างล่าสุดนะครับก็มีในส่วนของยำมะม่วงครับคุณฟังที่ลิซ่าแบ็คพิงเนี่ยได้มีการแชร์ในสตอรี่ของเขานะครับเพื่อที่จะทำให้เป็นอีกหนึ่งเป็นที่กว้างขวางและเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นในส่วนของเมนูอาหารไทยและรวมไปถึงนะครับซอฟต์พาวเวอร์อื่นๆอีกมากมายนะครับที่ประเทศไทยเองเนี่ยได้รับการขนานนามนะครับว่ามีสตรีทฟู้ดที่อร่อยมากๆเป็นแห่งหนึ่งของโลกนะครับคุณผู้ฟังอย่างไรก็ตามครับถ้าหากเราเป็นเจ้าบ้านที่ดีครับคุณผู้ฟังถ้าเจอนักท่องเที่ยวนะครับที่มาเยือนในพื้นที่ของเราเองนะครับก็ควรที่จะต้อนรับให้ดีนะครับแล้วก็รวมไปถึงครับการบริการที่ดีก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ประทับใจที่จะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยบอกต่อกันได้นะครับรวมไปถึงโรคภัยไข้เจ็บครับคุณผู้ฟังในช่วงนี้เองเนี่ยหน้าฝนนะครับหลายๆคนเองก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของระบบทางเดินหายใจโรคที่มากับในช่วงหน้าฝนเองนะครับไม่ว่าเป็นโรคไข้เลือดออกเองนะครับก็รวมไปถึงในส่วนของยุงที่เป็นพาหะนำโรคอีกด้วยซึ่งการกำจัดนะครับแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ยปลอดภัยต่อโรคนะครับคุณผู้ฟังนอกเหนือจากโรคไข้เลือดออกเองโรคไข้หวัดแล้วนะครับโควิด สิบเก้า ก็ยังอยู่กับคู่สังคมไทยแล้วก็อยู่กับคู่ทั่วโลกนะครับซึ่งหลายๆประเทศทั่วโลกเองปัจจุบันนะครับก็ได้ลดมาตรการกันเป็นจำนวนมากแล้วนะครับหลายๆประเทศรวมไปถึงประเทศไทยเนี่ยก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติแต่อย่างไรก็ตามนะครับยังมีจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยยังมีอยู่ในประเทศไทยเช่นเดียวกันนะครับถ้าหากเรายังไม่อยากนะครับติดโควิด สิบเก้า หรือว่าไม่อยากเป็นโรคอะไรก็ตามครับควรดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงหมั่นนะครับออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอรับประทานอาหารที่มีประโยชน์สิ่งเหล่านี้เองก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นเช่นเดียวกันนะครับเราพูดถึงรายละเอียดของข่าวในวันนี้เลยแล้วกันนะครับทางด้านของทางรัฐบาลครับได้มีการยินดีครับคุณผู้ฟังเกี่ยวกับในส่วนของโรงแรมไทยสี่แห่งนะครับที่ติดอันดับยี่สิบโรงแรมที่ดีที่สุดในโลกนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยสิบหก โดยจัดทำขึ้นนะครับผ่านทาง The World Best Hotel สองพันยี่สิบสาม ครับคุณผู้ฟังและอีกยี่สิบแห่งนะครับได้ติดอันดับนะครับ หนึ่งพัน แห่งนะครับที่ดีที่สุดในโลกนะครับจากในส่วนของ The List นะครับที่ยืนยันนะครับผ่านทางรัฐบาลและพร้อมสนับสนุนให้กับผู้ประกอบการควบคู่นะครับมาตรการในการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยนั่นเอง ทางด้านของทางรัฐบาลเองนะครับก็แสดงความยินดีนะครับกับโรงแรมนะครับในประเทศไทยทั้งหมด ยี่สิบสี่ แห่งที่ได้รับการจัดอันดับนะครับโรงแรมที่ดีที่สุดในโลกนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยสิบหก หรือว่า The World Best Hotel สองพันยี่สิบสาม นะครับจากการจัดอันดับของ La Liste นะครับเว็บไซต์แนะนำนะครับร้านอาหารและโรงแรมจากประเทศฝรั่งเศสนะครับโดยคัดเลือกโรงแรมนะครับทั้งหมด หนึ่งพัน แห่งทั่วโลกตอกย้ำนะครับความสำเร็จในเรื่องของศักยภาพนะครับด้านการท่องเที่ยวโดยทางรัฐบาลนะครับพร้อมกับการสนับสนุนผู้ประกอบการควบคู่นะครับไปกับการใช้มาตรการในการส่งเสริมภาคการท่องเที่ยวในประเทศอีกด้วย ทางด้านของทางรัฐบาลเองได้มีการกล่าวนะครับว่ารายงานในส่วนของการจัดอันดับนะครับจากทาง La Liste นะครับได้มีการเผยแพร่รายชื่อโรงแรมนะครับทั้งหมดนะครับผ่านเว็บไซต์ laliste ดอท คอม โดยมีโรงแรมไทยนะครับทั้งหมด สี่ แห่งติดอันดับใน สองร้อย อันดับแรกของโลกได้แก่อันดับ ห้า นะครับนั่นคือโรงแรม Capella Bangkok อันดับที่ หก นะครับโรงแรม Mandarin Oriental Bangkok อันดับที่ เก้า นะครับโรงแรมอแมนพูรีจังหวัดภูเก็ตและอันดับที่ สิบ นะครับโรงแรม Six Senses ยาวน้อยจังหวัดพังงานั่นเองซึ่งก็ยังมีโรงแรมอีกทั้งหมด ยี่สิบ แห่งนะครับที่ติดหนึ่งใน หนึ่งพัน อันดับนะครับที่เป็นโรงแรมที่ดีที่สุดในโลกเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามนะครับทางรัฐบาลเองนะครับก็ได้มีการพูดถึงในส่วนของ La Liste นะครับที่มีการจัดอันดับคะแนนครับคุณผู้ฟังจากการรวบรวมข้อมูลรีวิวนะครับของลูกค้าขณะเข้าพักรวมไปถึงนะครับความคิดเห็นนะครับจากนิตยสารแนะนำในการเดินทางการรายงานข่าวนะครับของสื่อทั้งรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์รวมไปถึงนะครับสื่อสิ่งพิมพ์และการนำเสนอนะครับจากคู่มือการเดินทางต่างๆโดยโรงแรมนะครับของไทยเองทั้งหมด ยี่สิบสี่ แห่งล้วนนะครับได้รับคะแนนนะครับอยู่ที่ เก้าสิบ คะแนนขึ้นไปจากคะแนนเต็มร้อยนะครับคุณผู้ฟังสะท้อนให้เห็นถึงคุณภาพนะครับในการให้บริการและก็การยอมรับของนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากนะครับจากสื่อต่างๆทั่วโลกรวมไปถึงนะครับการสอดคล้องกับข้อมูลล่าสุดนะครับของผลการสำรวจนะครับดัชนีความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการนะครับที่พักแรมในช่วงของเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับโดยทางสมาคมโรงแรมไทยนะครับและธนาคารแห่งประเทศไทยที่ระบุนะครับว่าโรงแรมนะครับกว่า สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีจำนวนนักท่องเที่ยวนะครับเข้าพักนะครับคืนเฉลี่ยนะครับนานกว่าปกติมากกว่าในช่วงของสถานการณ์ของโควิดที่ผ่านมาโดยเฉพาะนะครับโรงแรมระดับ ห้า ดาวขึ้นไปนะครับและโรงแรมนะครับในต่างจังหวัดโดยเฉพาะภาคใต้ของไทยทั้งนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีเองนะครับก็มีการชื่นชมนะครับไปยังหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องผู้ที่ประกอบอาชีพโรงแรมนะครับที่พักแล้วก็ในส่วนของเกี่ยวกับโฮมสเตย์ก็ควรให้บริการนะครับรวมไปถึงนะครับตลอดจนการต้อนรับนะครับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะสามารถทำให้การรีวิวเนี่ยได้มีคุณภาพได้อีกด้วยนะครับซึ่งทุกภาคส่วนนะครับล้วนแล้วแต่เป็นส่วนที่สำคัญที่ช่วยผลักดันนะครับการท่องเที่ยวไทยให้เป็นที่นิยมนะครับในทุกวันนี้สะท้อนให้เห็นถึงผลการตอบรับนะครับที่การสร้างความประทับใจความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้าพักโดยท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็เชื่อมั่นนะครับว่าเอกลักษณ์เหล่านี้รวมถึงศักยภาพของไทย รวมทั้งนะครับการพร้อมสนับสนุนนะครับมาตรการในการส่งเสริมและประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวไทยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับผู้ประกอบการไทยและช่วยกระจายรายได้นะครับสู่ชุมชนได้อีกหนึ่งทางอีกด้วยนะครับคุณผู้ฟังซึ่งก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับในส่วนของ list โรงแรมที่ได้รับจัดเป็นว่าเป็น The World Best Hotel สองพันยี่สิบสาม นะครับคุณผู้ฟังซึ่งผมก็เชื่อนะครับว่าการบริการหรือว่าการให้บริการรวมไปถึงวัฒนธรรมของไทยต่างๆนะครับในประเทศไทยเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งเอกลักษณ์ที่ตอบโจทย์ต่อความต้องการของนักท่องเที่ยวทั่วโลกครับคุณผู้ฟังซึ่งถ้าหากเรามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องรวมไปถึงนะครับรักษามาตรฐานที่ดีและการบริการที่ดีซึ่งสิ่งเหล่านี้เองนะครับก็จะเป็นปากต่อปากนะครับของนักท่องเที่ยวที่จะสามารถแนะนำนะครับให้คนเนี่ยมาพักโรงแรมที่นี่ได้ถ้าหากผู้ประกอบการท่านใดนะครับที่ได้มีการรักษามาตรฐานเหล่านี้ไว้ให้ดีตลอดเวลารวมไปถึงการพัฒนาอยู่ตลอดเวลาก็จะทำให้ท่านเนี่ยหรือว่าสถานประกอบการของท่านเนี่ยได้เป็นติดหนึ่งในลิสต์อย่างแน่นอนครับอีกหนึ่งด้านที่ทางรัฐบาลได้มีการพูดถึงนะครับในส่วนของหลักปฏิบัติเพื่อเป็นการป้องกันตนเองนะครับจากโรคฝีดาษวานรครับคุณผู้ฟังแนะในการหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงนะครับหากเคยใกล้ชิดนะครับกับคนแปลกหน้าหรือผู้ป่วยฝีดาษวานรเนี่ยให้สังเกตอาการให้ครบจน ยี่สิบเอ็ด วันนะครับคุณผู้ฟัง ทางด้านของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยนะครับว่าประเทศไทยนะครับพบผู้ป่วยนะครับโรคฝีดาษวานรนะครับในช่วงของเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาจำนวนกว่า สี่สิบแปด ราย ซึ่งสูงกว่าในช่วงของเดือนพฤษภาคมนะครับที่ได้รับรายงานนะครับเพียง ยี่สิบเอ็ด รายจำนวนนะครับเพิ่มขึ้นนะครับ สองจุดสาม เท่าผู้ป่วยส่วนใหญ่นะครับเป็นเพศชายมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะครับในกลุ่มของชายรักชายครับคุณผู้ฟังรัฐบาลนะครับจึงได้มีการขอความร่วมมือและประชาสัมพันธ์นะครับไปยังคนที่ทำงานภาคบริการและแหล่งท่องเที่ยวนะครับกลางคืนในการป้องกันตนเองนะครับจากโรคฝีดาษวานรตามหลักปฏิบัติตนของกรมควบคุมโรคโดยการลดการสัมผัสแนบชิดนะครับกับผิวหนังผู้ป่วยหรือผื่นตุ่มหนองนะครับคุณผู้ฟังรวมไปถึงสารคัดหลั่งไม่ใช้สิ่งของร่วมกันรวมทั้งนะครับขอให้สังเกตนะครับบุคคลที่คลุกคลีใกล้ชิดนะครับเพื่อเป็นการป้องกันการติดเชื้อด้วยนั่นเอง ทางด้านของรัฐบาลได้มีการกล่าวอีกนะครับว่ากรมควบคุมโรคนะครับได้มีการพูดถึงโรคฝีดาษวานรนะครับเป็นโรคติดต่อนะครับอุบัติใหม่ของประเทศไทยพบผู้ป่วยนะครับรายแรกในช่วงของเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ปัจจุบันนะครับรายงานของผู้ป่วยรวมกันกว่า เก้าสิบเอ็ด รายในประเทศไทยและยังนะครับมีแนวโน้มในการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยในช่วงของเดือนมิถุนายนนะครับเพียงเดือนเดียวครับคุณผู้ฟังมีรายงานครับพบผู้ป่วยนะครับเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบแปด รายนะครับเพิ่มขึ้น สองจุดสาม เท่าครับคุณผู้ฟังถ้าเทียบเท่ากับในส่วนของช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเพียง ยี่สิบเอ็ด รายซึ่งในขณะนี้นะครับก็ต้องมีการตรวจสอบแล้วก็ในการประชาสัมพันธ์ต่อไปครับคุณผู้ฟังโดยในเขตพื้นที่ส่วนใหญ่นะครับที่พักอาศัยในกรุงเทพมหานครนะครับรวมไปถึงสมุทรปราการชลบุรีนนทบุรีและจังหวัดอื่นๆนะครับสมุทรสาครภูเก็ตปทุมธานีและรวมไปถึงจังหวัดอื่นๆอีกเช่นเดียวกันต้องควรมีการระมัดระวังอย่างใกล้ชิดนะครับทั้งนี้นะครับในส่วนของกลุ่มชายที่มีเพศสัมพันธ์กับชายครับคุณผู้ฟังและมีประวัติในการติดเชื้อ เอช ไอ วี นะครับก็รวมไปด้วยนะครับอีก ยี่สิบสอง รายคิดเป็นร้อยละ สี่สิบห้าจุดแปด นะครับของผู้ป่วยนะครับในช่วงของเดือนมิถุนายน โดยส่วนใหญ่นะครับมีปัจจัยเสี่ยงนะครับจากการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่มีการป้องกัน หรือว่ามีเพศสัมพันธ์นะครับกับคนแปลกหน้านะครับที่ไม่รู้จักนะครับหรือว่าผู้ที่มีอาการป่วย นอกจากนี้นะครับคุณผู้ฟังกรมควบคุมโรคเองยืนยันนะครับยังไม่พบผู้ป่วยนะครับที่มีอาการรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิต โดยในเดือนที่ผ่านมานะครับผู้ป่วยฝีดาษวานรรายใหม่เป็นผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี มากเกินครึ่งหนึ่งนะครับโรคนี้นะครับสามารถป้องกันได้โดยเลี่ยงนะครับไม่สัมผัสแนบชิดกับผู้ป่วยหรือว่าผู้ที่สงสัยในการติดเชื้อฝีดาษวานรหลีกเลี่ยงการสัมผัสแนบชิดนะครับกับผู้ที่มีผื่นตุ่มหรือว่าหนองงดการมีเพศสัมพันธ์กับคนแปลกหน้าที่ไม่รู้จักหลีกเลี่ยงนะครับการอยู่ในสถานที่แออัดรวมทั้งนะครับแนะนำให้ล้างมือบ่อยๆนะครับไม่ใช้ของส่วนตัวนะครับร่วมกับผู้อื่นและสามารถในการตรวจอาการเบื้องต้นได้ด้วยตนเองนะครับหากมีผื่นตุ่มขึ้นนะครับในบริเวณอวัยวะเพศทวารหนักปากหรือว่าตามร่างกายนะครับและมีประวัติสัมผัสใกล้ชิดสัมผัสแนบชิดหรือว่ามีเพศสัมพันธ์กับผู้ที่สงสัยว่าจะเป็นฝีดาษวานรหรือผู้ป่วยนะครับฝีดาษวานรรวมถึงนะครับกลุ่มผู้ป่วยนะครับที่ต้องสงสัยว่าเป็นฝีดาษวานรหรือไม่ในขณะนั้นนะครับให้สังเกตอาการภายหลังการสัมผัสหรือว่าใกล้ชิดนะครับยี่สิบเอ็ดวันและหลีกเลี่ยงนะครับการสัมผัสนะครับหญิงตั้งครรภ์เด็กอายุต่ำกว่าสิบสองปีหรือว่าผู้ที่มีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องหากมีอาการไข้ปวดศีรษะปวดเมื่อยปวดกล้ามเนื้อปวดหลังนะครับอ่อนเพลียรวมไปถึงนะครับต่อมน้ำเหลืองโตไม่ว่าจะเป็นในบริเวณหลังหูนะครับคอขาหนีบเจ็บคอคันคอหรือว่าไอนะครับมีผื่นนะครับมีตุ่มน้ำนะครับรวมไปถึงตุ่มหนองในบริเวณอวัยวะต่างๆในร่างกายนะครับก็ควรรีบปรึกษาแพทย์หรือว่าไปโรงพยาบาลเพื่อเป็นการวินิจฉัยโดยต่อไปนะครับทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังจากสถานการณ์โรคฝีดาษวานรระบาดนะครับเพิ่มขึ้นรวดเร็วในช่วงเดือนเดียวที่ผ่านมาครับคุณผู้ฟังสะท้อนให้เห็นถึงพฤติกรรมเสี่ยงนะที่ทำให้เกิดการแพร่ระบาดนะครับในกลุ่มชายรักชายครับคุณผู้ฟังโดยเฉพาะนะครับในกลุ่มของคนที่มีวัยเจริญพันธุ์ครับทางด้านของกรมควบคุมโรคเองนะครับจึงได้มีการขอความร่วมมือนะครับเครือข่ายที่ทำงานใกล้ชิดประชาชนไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลและคลินิกเอกชนองค์กรภาคประชาสังคมสถานประกอบการสุขภาพนะครับประเภทสปาซาวน่าให้ช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับให้ความรู้และให้คำแนะนำในการสังเกตอาการโรคฝีดาษวานรสำหรับประชาชนนะครับเพื่อที่จะเป็นการให้ความรู้และความเข้าใจที่ถูกต้องและป้องกันโรคฝีดาษวานรนะครับแก่พี่น้องประชาชนให้ตรงจุดแล้วก็ตรงกลุ่มนะครับที่มีความเสี่ยงด้วยนั่นเองทางด้านของกรมควบคุมโรคเองก็มีการเน้นย้ำนะครับว่าโรคฝีดาษวานรเนี่ยสามารถป้องกันได้โดยงดการสัมผัสแนบชิดนะครับอย่างที่ได้บอกไปข้างต้นครับคุณผู้ฟังรวมถึงนะครับนอกเหนือจากในการสวมใส่ถุงยางอนามัยเมื่อมีเพศสัมพันธ์ก็ต้องมีการสังเกตอาการต่างๆนะครับที่ได้มีการพูดไปนะครับคุณผู้ฟังทางด้านของกรมควบคุมโรคเองครับได้มีการกำชับนะครับไปยังคลินิกรักษานะครับผู้ป่วยติดเชื้อ เอช ไอ วี ให้เพิ่มการสื่อสารนะครับมาตรการในการป้องกันโรคฝีดาษวานรอย่างสม่ำเสมอ ควบคู่นะครับไปกับเรื่องของการดูแลสุขภาพอื่นๆนะครับอย่างไรก็ตามนะครับโรคนี้เองเนี่ยส่วนใหญ่นะครับหายได้เองแต่สามารถนะครับพบผู้ป่วยนะครับมีอาการรุนแรงได้ในกลุ่มของเด็กที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพส่วนบุคคลไม่ว่าจะเป็นภูมิคุ้มกันบกพร่องหรือว่ามีอาการแทรกซ้อนสามารถเข้ารับการปรึกษาและตรวจได้ที่สถานบริการสุขภาพโรงพยาบาลใกล้บ้านหรือว่าสถานป้องกันควบคุมโรคของเขตเมืองกรมควบคุมโรคนะครับสามารถโทรถามสายด่วนได้นะครับของกรมควบคุมโรคที่เบอร์หนึ่งสี่สองสองนั่นเองนะครับ ใครที่สงสัยหรือว่ายังไงก็ตามนะครับควรดูแลสุขภาพครับคุณผู้ฟังก็ไปตรวจหาโรคนะครับถ้าหากเราตรวจโรคอยู่เป็นประจำอยู่แล้วตรวจสุขภาพเป็นประจำอยู่แล้วก็จะแสดงให้เห็นนะครับว่าเราปลอดภัยต่อโรคจริงนะครับคุณผู้ฟังอีกหนึ่งข่าวนะครับในส่วนของการประชาสัมพันธ์ครับเกี่ยวกับชุดแพทย์อาสาครับถวายเป็นพระราชกุศลครับคุณผู้ฟังโดยทางด้านของโรงพยาบาลค่ายศรีสองรักร่วมกันกับมทบสองแปดนะครับจัดชุดแพทย์จิตอาสาเคลื่อนที่เยี่ยมบ้านผู้ป่วยนะครับทุกพลภาพและผู้สูงอายุถวายเป็นพระราชกุศลนะครับในช่วงวันที่สี่กรกฎาคมที่ผ่านมาเนื่องในวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทั้งนี้นะครับมีการตรวจร่างกายนะครับเบื้องต้นพร้อมนะครับมอบยาเวชภัณฑ์ทางการแพทย์นะครับและผ้าห่มนะครับให้กับผู้ป่วยทุกพลภาพนะครับรวมไปถึงนะครับผู้สูงอายุและมีการให้คำแนะนำในการออกกำลังกายการบริหารร่างกายที่ถูกต้องการดูแลสุขภาพความสะอาดและสุขอนามัยการรับประทานอาหารที่เหมาะสมกับโรคและการรับประทานยานะครับอย่างเป็นประจำอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นการป้องกันนะครับการเกิดภาวะแทรกซ้อนจากโรคเรื้อรังนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นได้และนะครับได้เป็นการส่งเสริมให้ผู้สูงอายุนะครับมีสุขภาพที่ดีพร้อมทั้งนะครับมีการให้กำลังใจผู้ป่วยและให้คำแนะนำนะครับในการดูแลสุขภาพด้วยนั่นเองนะครับในส่วนช่วงต่อไปนะครับไปรับฟังสกู๊ปสารคดีพิเศษครับ
ด้วยทรงห่วงใยพสกนิกรที่ได้รับผลกระทบรุนแรงจากเหตุที่ทำนบดินของอ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้นชำรุดเสียหายเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และถึงแม้จะได้รับการซ่อมแซมตามพระราชดำริเพื่อให้ใช้การได้โดยเร็วที่สุดแล้วก็ตาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชกระแสให้กรมชลประทานวิเคราะห์สาเหตุและหาวิธีการปรับปรุงอ่างเก็บน้ำเพื่อให้มีความมั่นคงแข็งแรงขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีกในอนาคต
ตามที่ห้วยทรายขมิ้นเนี่ย มีการพังทลาย ทำให้ทรงเป็นห่วงสมัยนั้นเนี่ยเทคโนโลยีต่างๆยังไม่ดีเท่าปัจจุบันนะฮะแล้วก็ทางระบายน้ำล้นเนี่ย มันก็ยังเล็กไป เวลาฝนตกมากๆเนี่ยมันจะต้องมีการดีไซน์ออกแบบว่าที่ระบายน้ำล้นเนี่ยมันจะต้องเป็นที่หนึ่งซึ่งมีความพอเพียงที่จะ ให้น้ำระบายไปได้โดยที่ไม่ล้นไม่ล้นสันเขื่อน
พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม รับโครงการปรับปรุงอ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้น เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และมีพระราชกระแสให้ถือว่าเป็นความเร่งด่วนอย่างสำคัญ โครงการชลประทานสกลนคร สำนักชลประทานที่ห้า วางแผนปรับปรุงอ่างเก็บน้ำให้มั่นคงแข็งแรงมากยิ่งขึ้น และสามารถเก็บกักน้ำได้มากกว่าเดิม เพื่อการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน ได้ดำเนินการก่อสร้างตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนเพิ่มเติม จากสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปร
สำหรับแนวทางในการปรับปรุงหรือเพิ่มประสิทธิภาพอ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้น มีแผนในการดำเนินการก่อสร้างทำนบดินใหม่ให้มีความแข็งแรงแล้วก็เก็บน้ำได้มากกว่าเดิม ถ้าสร้างเสร็จแล้วก็สามารถจะเก็บกักน้ำได้ประมาณสามล้านสี่แสนลูกบาศก์เมตร ซึ่งของเดิมจะอยู่ที่สองล้านสี่แสนลูกบาศก์เมตร ก็จะเก็บน้ำได้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งล้านลูกบาศก์เมตร แล้วก็มีท่อส่งน้ำฝั่งซ้าย ท่อส่งน้ำฝั่งขวา แล้วก็มีท่อระบายน้ำลงน้ำเดิมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคืออาคารระบายน้ำล้น ซึ่งเราก่อสร้างเพิ่มให้ใหญ่กว่าเดิม แล้วก็สามารถระบายน้ำได้มากขึ้น
การปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพของอ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้นในครั้งนี้ ออกแบบตามหลักวิศวกรรมในปัจจุบัน และอาศัยเทคโนโลยีการก่อสร้างที่ทันสมัยกว่าเมื่อ หกสิบ กว่าปีก่อน โดยเฉพาะแนวเขื่อนใหม่ที่กว้างใหญ่ สูง และมั่นคงแน่นหนากว่าเดิม เนื่องจากอ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้นก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ย่อมเกิดความตื้นเขินจากตะกอนที่ทับถมจึงดำเนินการขุดลอกและขยายขอบเขตเพื่อให้เก็บน้ำได้มากขึ้น และสุดท้าย แนวทางป้องกันในระยะยาวด้วยการบริหารจัดการน้ำบริเวณเทือกเขาภูพานในระบบที่เรียกว่าอ่างพวง
สำหรับในในแนวทางป้องกันเรามีการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบนะครับ เช่นบริเวณอ่างเก็บน้ำสี่แห่งที่อยู่ด้านบนเนี่ยเราก็จะมีการพร่องน้ำนะครับมีมีการพร่องน้ำระบายน้ำเพื่อที่จะรับน้ำฝน เมื่อฝนตกมาก็จะเก็บไว้ในอ่างสี่อ่างนี้ก่อนนะครับ หรือถ้ามันมีปริมาณมากมันก็ไหลมาที่อ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้น เราก็สามารถที่จะระบายน้ำลงอาคารระบายน้ำล้น ซึ่งสามารถระบายน้ำได้ได้เยอะประมาณสองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที หลังจากดำเนินการอ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้นเสร็จหรือดำเนินการในทุกอย่างที่เราทำเนี่ย ผมว่าโอกาสที่จะเกิดแบบนี้จะน้อยนะครับ เพราะว่ามันมีการบริหารจัดการอย่างดีและมีการป้องกันไว้แล้ว
วันนี้อ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้นได้ก่อสร้างแล้วเสร็จสมบูรณ์ มั่นคง แข็งแรง ด้วยน้ำพระราชหฤทัย และพระราชปณิธานแน่วแน่ที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่พสกนิกร
ขอบคุณพระองค์ท่านที่ มีความ กรุณาสร้าง เขื่อนสร้าง อะไรมาทำใหม่ครับให้มันดีขึ้นมา ชาวบ้านก็จะได้ ทำเกษตรทำอะไร แต่ตามปกติ
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเปิดคลื่นคุยข่าวสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่อยากติดตามพวกเราย้อนหลังสามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกคนและวันนี้ผมเอกพลนิวมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ขอเชิญชวนเยาวชน อายุตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปี เข้าร่วมประกวดการผลิตสื่อไวรัลคลิป โดยการสร้างสรรค์ผลงานในรูปแบบที่เข้าใจง่าย น่าสนใจ ความยาวไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า วินาที และไม่เกิน หนึ่ง นาที สามสิบ วินาที ชิงทุนการศึกษากว่า สามหมื่น บาท ในหัวข้อ จิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ ทั้งนี้สามารถส่งผลงานตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายละเอียดเพิ่มเติมทางเว็บไซต์ เอส โอ พี เอส ดี ดอท เอ็ม โอ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์ สอง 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 ห้า แปด สอง หก สอง
ที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่